เฉลยข้อสอบ PAT 2 part ฟิสิกส์นะครับ เป็นข้อสอบเมื่อเดือนตุลาปี 54 ข้อที่ 58 นะครับ ยิงวัตถุ 2 ก้อน A และ B แบบ projectile นะครับ ขึ้นจากพื้นที่ตำแหน่งเดียวกัน โดยมีขนาดของความเร็วต้น UA และ UB ทำมุมเซตา A และก็เซตา B กับแนวระดับตามลำดับนะครับ ถ้าวัตถุทั้งสองนี้ตกถึงพื้นที่ตำแหน่งต่างกัน โดยวัตถุ B ตกไกลกว่าวัตถุ A แต่วัตถุทั้งสองเคลื่อนที่ ได้สูงเท่ากันนะครับ ถ้าไม่คิดผลของแรงต้านอากาศข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุทั้งสองนะครับ ตัวเลือกที่ 1 บอกว่าวัตถุทั้งสองจะตกถึงพื้นพร้อมกัน โดย UA น้อยกว่า UB คือ ถ้าเกิดว่าความเร็ว โดยที่ความเร็วเริ่มต้นของ A จะน้อยกว่าความเร็วเริ่มต้นของ B นะครับ หรือวัตถุทั้งสองตกถึงพื้นพร้อมกันโดย UA มากกว่า UB วัตถุตกถึงพื้น วัตถุ A ตกถึงพื้นก่อน B โดย UA มากกว่า UB นะครับ หรือวัตถุ A ตกถึงพื้นก่อนวัตถุ B โดย UA น้อยกว่า UB นะครับ ตัวเลือกไหนที่ถูกต้อง นะเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ข้อนี้เขาให้วิเคราะห์นะครับ ค่อนข้างยากหน่อยไม่ได้ให้คำนวณนะครับ แต่ว่าให้เราวิเคราะห์ ซึ่งโจทย์แนวนี้นะครับจะต้องอาศัยความเข้าใจสูงมากนะครับ แต่ว่า ไม่ยากในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ แต่จะยากในเชิงความเข้าใจเนื้อหาฟิสิกส์ถือเป็นข้อสอบที่ดีมาก นะครับ โอเค ทีนี้สถานการณ์ก็คือว่านะ ให้เปรียบเทียบวัตถุ A กับวัตถุ B นะครับ วัตถุ A มีการเคลื่อนที่แบบ projectile วัตถุ B ก็มีการเคลื่อนที่แบบ projectile เช่นกัน ทีนี้ ลักษณะการเคลื่อนที่ก็คือว่า วัตถุ A มีความเร็วเริ่มต้นเป็น UA นะครับทำมุมเซตา A วัตถุ B มีความเร็วเริ่มต้นเป็น UB ทำมุมเซตา B นะครับ กำหนดให้ระยะสูงสุด ของวัตถุ A เป็น HA แล้วกันนะระยะสูงสุดของวัตถุ B ที่มันระยะที่มันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับให้เป็น HB ระยะ แนวราบนะครับระยะ ไกลสุดที่มันตกได้นะครับให้เป็น XA แล้วกันวัตถุ B ก็ให้เป็น XB อันนี้คือสถานการณ์ ทีนี้ เราต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบ projectile นิดนึงนะครับการเคลื่อนที่แบบ projectile ลักษณะการเคลื่อนที่แบบ projectile คือ ในแกน x นะครับในแกน x เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ แกน x ความเร็วมันจะคงที่ นะอันนี้ลักษณะของแกน x การเคลื่อนที่ในแนวแกน y หรือในแนวดิ่งเนี่ย ในแนวแกน y นะครับ a มันจะคงที่ โดย a เนี่ยก็คือเท่ากับความเร่งโน้มถ่วงก็คือค่า g นั่นแหละ นะครับ แล้วก็เวลาในแนวแกน x มันจะเท่ากับเวลาในแนวแกน y อันนี้คือการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ การเคลื่อนที่แบบ projectile ที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงที่แยกพิจารณาเป็น 2 กรณีนะครับ แยกพิจารณาเป็น2แกนพร้อมๆกันนะครับ โดยใช้สมการการเคลื่อนที่ในแนวตรงที่เราเคยเรียนมาปกตินะครับ ทีนี้ ก็ แบ่งฟากเป็นฟาก A และก็ฟาก B นะครับ ทีนี้ ลองมาพิจารณาฟาก A ก่อนนะครับฟาก A ลองดูแกน x ก่อน การเคลื่อนที่แบบ projectile แกน x v คงที่นะครับ v คงที่เนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าเราสามารถใช้สมการนี้ได้เลย v เท่ากับ s ส่วน t คุณไหมสมการนี้ง่ายมากนะครับ ความเร็วก็จะเท่ากับการกระจัดนะครับหารด้วยเวลานะอันนี้แกน x นะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาแกน x ก็คือแกนนี้นะครับ ในการพิจารณา การเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับเราควรที่จะแยกเวกเตอร์ความเร็วนะครับแยกเวกเตอร์ความเร็วเป็น ความเร็วในแกน y นะครับ ก็ ua sin theta นะอันนี้แยกเวกเตอร์นะแยกเวกเตอร์ ua ตัวนี้ แล้วก็ความเร็วในแกน sin theta อะไรก็ theta a นะครับ ในแกน ราบก็เป็น ua cos theta a นะอันนี้การแยกเวกเตอร์ เรียนกันมาแล้วนะอันนี้คงไม่ย้อนนะแยกเวกเตอร์ถ้าเกิดว่าต้องย้อนกลับไปเรียนเรื่องนี้เนี่ย เฉลยข้อสอบของเราก็จะยาวมากนะ ความเร็วในแกน x เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น ua cos theta a ก็แทนค่าลงไปเป็น ua cos theta a นะครับ เท่ากับการกระจัดในแกน x การกระจัดเป็นเท่าไหร่ครับจุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายการกระจัดก็เป็น xa อันนี้เรากำลังพิจารณาตลอดการเคลื่อนที่นะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้าย นะ หารด้วยเวลา เวลาก็เป็นให้เป็น t a แล้วกันนะเวลา ของการเคลื่อนที่ของวัตถุ A นะครับ ก็ย้ายข้างจัดรูปนิดนึงให้มันดูดีหน่อย นะย้าย t มาฝั่งนี้ก็จะได้ ta ua cos theta a นะเท่ากับอะไรเท่ากับ xa นะครับ ทีนี้มาพิจารณาวัตถุ B วัตถุ B พิจารณาได้ในลักษณะเดียวกันเลยนะครับจะทำได้ในลักษณะเดียวกันเลยแยกเวกเตอร์นี้เป็น ub cos theta b อันนี้ก็เป็น UB sin เซตา B นะครับ แล้วก็พิจารณาเหมือนวัตถุ A เลยนะครับ ให้นี่เป็นสมการที่1นะ พิจารณาเหมือนวัตถุ A เราก็จะพบว่านะครับในทำนองเดียวกับวัตถุ A เลย ด้านฝั่งวัตถุ B เราก็จะพบสมการนี้เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ว่า T B U B cos theta B เท่ากับ x B นะทำเหมือนกันนะทำเหมือนวัตถุ A ย้ำอีกครั้งหนึ่งพิจารณาแกน x เหมือนกัน นะก็อันนี้เป็นให้เป็นสมการ2แล้วกัน ทีนี้ ต่อ นี้มาพิจารณาในแนวแกน y บ้างนะครับ มาพิจารณาในแนวแกน y บ้าง แกน y นะครับ แกน y เบื้องต้นเนี่ยขอพิจารณาเมื่อมันเคลื่อนที่ไปถึงจุดสูงสุดก่อนนะครับ จุดสูงสุดเป็นระยะ HA ตัวนี้ โดยใช้สมการนี้นะครับ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as สมการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงธรรมดานะครับ ที่จุดสูงสุดความเร็วปลายก็เป็น 0 ถูกไหม ความเร็วเริ่มต้นก็ u sin theta a อันนี้พิจารณาวัตถุ A นะ ua sin theta a ยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองด้วย บวกกับ 2 a ก็เป็น g แต่ว่ามีทิศชี้ลงล่างก็ให้เป็นลบ g นะครับ s การกระจัดก็เป็น ha นี้วัตถุ A นะ ทีนี้จัดรูปนะครับ จัดรูป ย้ายอันนี้มาฝั่งนี้ก็ย้ายเทอมนี้มาฝั่งนี้ก็จะติดลบนะ ก็จะกลายเป็น UA sin theta A ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ ลบเจอบวกก็เป็นลบ 2 g h a นะครับ ลบลบตัดกันก็หายไป นะครับ สุดท้ายเราก็จะได้ว่า ย้ายข้าง 2g มาหารนะครับ ย้ายข้าง 2g มาหาร ก็จะได้ UA sin theta A ยกกำลังสอง หารด้วย 2g นะเท่ากับ HA เราจะได้ HA เท่ากับ 2g เท่ากับ U A sin theta A ยกกำลังสองหารด้วย 2g นะครับ ในทำนองเดียวกันอันนี้ให้เป็นสมการ 3 แล้วกัน ในทำนองเดียวกันเลย พิจารณาวัตถุ B บ้างในแกน y นะครับ ในแกน y พิจารณาเหมือนกันเลย เราก็จะได้ว่า UB sin theta B หาร 2g เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้วงเล็บแค่นี้นะ กำลังสองแล้วก็หารด้วย 2g เท่ากับ HB นะครับ พิจารณาเหมือนกันเลยนะ อันนี้เป็นให้เป็นสมการที่ 3อันนี้ 3 อันนี้เป็น 4 นะครับ อันนี้เป็นสมการ 4 อ่ะ ทีนี้ เราย้อนกลับไปที่เงื่อนไขอันหนึ่งของโจทย์ข้อนี้ก็คือว่า เขาบอกว่าอะไรเราบ้าง เขาบอกว่า ขึ้นจากพื้นที่ตำแหน่งเดียวกันโดย ถ้าวัตถุทั้งสองตกถึงพื้น สูงเท่ากันนะครับ keyword สำคัญคือสูงเท่ากัน นั่นก็หมายความว่า HA กับ HB เนี่ย นะครับ keyword เนี้ยมันบอกเราว่า HA จะต้องเท่ากับ HB นะครับ HB A จะต้องเท่ากับ HB เพราะฉะนั้นเราก็เขียนว่าเนื่องจาก HA นะ จะต้องเท่ากับ HB HB เป็นอะไร HA ก็คือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า HA ก็คือตัวนี้ UA sin theta A ยกกำลังสอง หาร 2g จะต้องเท่ากับ UB sin theta B ยกกำลังสองหารด้วย 2g นะครับ 2g 2g ตัดนะ อันนี้กำลังสองกำลังสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่านะครับ หรืออาจจะครอบ square root ไปทั้งสองข้างนะครับ สุดท้ายเราจะสรุปได้ว่า UA sin theta A จะเท่ากับ UB sin theta B ได้ข้อสรุปที่สำคัญออกมาแล้วนะ UA sin theta A เท่ากับ UB sin theta B นะครับเก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะ ตัวนี้สำคัญมาก ทีนี้ก็มาพิจารณา A อีกครั้งหนึ่ง พิจารณา A อีกครั้งหนึ่ง A อันนี้ B พิจารณา A ในแกน y อีกครั้งหนึ่งนะครับ พิจารณาแกน y โดยพิจารณาวัตถุ A อีกครั้งหนึ่ง โดยใช้ สมการนี้ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2นะ พิจารณาตลอดการเคลื่อนที่เกิดอะไรขึ้นครับ วัตถุเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้น แล้วก็ย้อนกลับมายังจุดสุดท้ายจากพื้นดิน แล้วก็ย้อนกลับมาจุดจากพื้นดิน จุดพื้นดิน การกระจัดในแนวแกน y ก็เป็น0นะครับ การกระจัดในแนวแกน y เป็น0เพราะฉะนั้น s ตัวนี้ก็เป็น0 ความเร็วเริ่มต้นในแนวแกน y ก็เป็น UA sin theta A นะครับ ความเร็วเริ่มต้นก็เป็น UA sin theta A เวลาในแกน y ก็เป็น TA นะครับ บวกด้วย1ส่วน2 a ก็เป็นลบ g TA ยกกำลัง2นะครับ จัดรูปทีนี้จัดรูปก็ย้ายนี้มาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบ UA sin theta A TA นะครับ อันนี้ลบกับบวกเจอกันก็เป็นลบ1ส่วน2 G TA กำลัง2นะครับ ลบลบตัดนะครับ TA ก็ตัดไปตัวหนึ่งนะครับ TA ตัดไปตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเหลือ TA นะ เนื่องจาก t มันไม่มีติดลบนะเราก็ตัดแบบนี้ได้ แล้วเราไม่สนใจที่เวลา t เท่ากับ0ด้วย เราก็เลยตัด ta ta แบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีทั่วไปเนี่ยการแก้สมการกำลังสองเราก็จะต้องแยก2วงเล็บถูกปะนะคณิตศาสตร์ตัวนี้ก็ต้องระวังนิดนึง แต่กรณีนี้ตัดได้นะ โอเค ทีนี้ก็กลายเป็น UA sin theta A ก็จะต้องเท่ากับ G มี1ส่วน2 G แล้วก็ TA นะ TA ตัดกำลังสองก็ตัดไปตัวแล้วเหลือ TA เฉยๆ โอเค ทีนี้ก็ได้สมการ ที่สำคัญอันนี้ออกมานะครับ ให้เป็นสมการที่ 5 แล้วกัน ไปพิจารณาฝั่ง B ด้วย พิจารณาฝั่ง B ในทำนองเดียวกัน เราก็จะได้สมการนี้ออกมาสำหรับฝั่ง B นะครับ ฝั่ง B ก็จะได้ว่า UB sin theta B เท่ากับ1ส่วน2 G T B กำลัง2อันนี้ฝั่ง B นะ ทีนี้ ให้นี่เป็นสมการที่ 6 แล้วกัน ทีนี้จาก keyword สำคัญที่เราได้มาในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ นะเราได้มาในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ เราได้อะไรเมื่อกี้ ได้ว่า UA sin theta A จะต้องเท่ากับ UB sin theta B นะครับทีนี้ UA sin theta A เท่ากับเท่าไหร่ สมการที่ 5 บอกว่า UA sin theta A มันเท่ากับ1ส่วน2 GTA UB sin theta B สมการที่ 6 บอกว่ามันเท่ากับ1ส่วน2 GTB อันนี้ไม่มีกำลังสองนะมันต้องล้อกับสมการนี้มีกำลังสอง ต้องเหมือนกันนะเปลี่ยนจาก A เป็น B 1ส่วน2ตัด1ส่วน2ตัด G ค่าคงที่เท่ากันตัดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ TA เท่ากับ TB อันนี้บอกอะไรครับบอกว่าเวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุ A จะเท่ากับเวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุ B นั่นก็หมายถึงว่ามันตกถึงพื้นพร้อมกัน นะครับมันตกถึงพื้นพร้อมกันใช้เวลาในการเคลื่อนที่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ ตัดตัวเลือกที่3ที่4ทิ้ง2ตัวเลือกนี้ที่มีโอกาสถูกต้อง นะครับ โอเคทีนี้ต้องไปต่อ นะครับไปต่อมาพิจารณาว่า อัตราเร็วเริ่มต้นของ UA น้อยกว่า UB หรืออัตราเร็วเริ่มต้นของ UA มากกว่า UB กันแน่นะครับเราก็ต้องมา วิเคราะห์กันต่อนะครับก็ต้องมาวิเคราะห์กันต่อข้อนี้อาจจะยาวหน่อยนะมันเป็นข้อสอบวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ข้อสอบทำคำนวณธรรมดา โอเคทีนี้ เราจะวิเคราะห์ความเร็วเริ่มต้นจากอันไหนดีครับจะวิเคราะห์หา UA กับ UB ก็ นะครับ เริ่มจากสมการที่1นะครับเราเริ่มต้นจากสมการที่1สมการที่1นะ จากสมการที่1สมการที่1ก็คือตัวนี้ เราเอาสมการที่1เนี่ย มายกกำลังสองทั้งสองข้าง สมการที่1มายกกำลังสองทั้งสองข้างนะมันก็จะได้เป็น อะไรก็จะได้เป็น t นี่อันนี้คือสมการที่1นะเอามายกกำลังสองทั้งสองข้างก็จะได้เป็น TA ยกกำลังสอง UA กำลังสอง cos เซตา A ยกกำลังสองเท่ากับ XA เท่ากับ XA นะครับ มาพิจารณาฝั่ง B บ้างนะครับ เอาฝั่ง A เสร็จก่อนแล้วกันอันนี้เราก็ต้องยกกำลังสองด้วย นะครับเนี่ยยกกำลังสองด้วย ทีนี้ มาดูฝั่ง B ก่อน เอาเป็นเราดูฝั่ง B ก่อนแล้วกันนะครับโอเค B กำลังสอง นะครับเอา b เนี่ยเอาสมการของ b นะครับเอาสมการที่2เนี่ยมายกกำลังสองเช่นกันนะครับอันนี้สมการที่2นะมายกกำลังสอง จะทำคล้ายๆกันแบบนี้นะครับมันจะทำล้อกันตลอดเท่ากับ ub กำลังสอง cos กำลังสองเซตา b เท่ากับ xb ยกกำลังสอง นะครับ โอเค อ่ะทีนี้เงื่อนไขอีกอันหนึ่งของโจทย์ก็คือว่าวัตถุ B มันตกไกลกว่าวัตถุ A เพราะฉะนั้น xb มันต้องมากกว่า xa อันนี้มันบอกว่า xb จะต้องมากกว่า xa xb จะต้องมากกว่า xa นะวัตถุ B ตกไกลกว่า xb มากกว่า xa นี่เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่โจทย์บอกมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ รู้ว่า xb ยกกำลังสอง มันก็จะต้องมากกว่า xa ยกกำลังสองเช่นกันนะครับเพราะอะไรก็เพราะว่า xb มันมากกว่า xa นะครับถ้าเกิดจับมันยกกำลังสอง xb กำลังสองก็ต้องมากกว่า xa กำลังสองเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า xb กำลังสองมากกว่า xa กำลังสอง xb กำลังสองก็เท่ากับ t b กำลังสอง u b กำลังสอง cos เซตา b นะครับอันนี้คือ xb xa กำลังสองก็คือตัวนี้มากกว่า xa กำลังสอง ta กำลังสอง ua กำลังสอง cos กำลังสองเซตา a นะครับ ทีนี้ ta กับ tb มันเท่ากันใช่ปะ ta tb เท่ากันก็แสดงว่าตัดได้ อ่ะปรับรูปนิดนึงตัวนี้ก็จะได้เป็น ub กำลังสอง เปลี่ยน cos เซตานะครับ เรามีคณิตศาสตร์ตัวนี้อยู่ตัวหนึ่ง นะในวิชาคณิตศาสตร์ตรีโกณม.5 นะครับเรารู้ว่า cos กำลังสองเซตาบวกไซน์กำลังสองเซตามันเท่ากับ1หรือถ้าเกิดย้ายข้างไซน์ไปเนี่ยเราก็จะรู้ว่า cos กำลังสองเซตามันเท่ากับ1ลบ ไซน์กำลังสองเซตานะครับตัวนี้เราต้องใช้บ่อยเลยคงจำกันได้ นะเอามาใช้กับเหตุการณ์นี้ได้นะครับเปลี่ยน cos กำลังสองเซตา b ให้เป็น1ลบด้วยไซน์ กำลังสองเซตา b นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เปลี่ยน ua กำลังสอง cos ก็เปลี่ยนเป็นไซน์1ลบไซน์ กำลังสองเซตา a ทำไงต่อก็ย้ายข้างไปกระจายเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็น ub กำลังสองคูณ1ลบด้วย ub กำลังสอง ไซน์กำลังสองเซตา b นะครับต้องมากกว่า ua กำลังสองก็กระจายเข้าไป ลบด้วย ua กำลังสองไซน์กำลังสองเซตา a นะครับ ทีนี้ในกรอบสีแดงนี้ กรอบสีแดงนี้นะครับ บอกว่า ขอย้ายข้างให้ดูก่อนนะครับย้ายข้างก่อนนิดนึง เราก็จะได้ว่า UB กำลังสองนะ UB กำลังสอง มากกว่า UA กำลังสอง อันนี้ก็ย้ายข้างไปเป็นบวกนะ บวกด้วย UB กำลังสอง sin กำลังสองเซตา B นะครับอันนี้ก็ลบ UA กำลังสอง sin กำลังสองเซตา A นะครับ อ่ะทีนี้ UA sin เซตา นะครับ UA sin เซตา UB sin เซตากับ UA sin เซตาเนี่ยมันเท่ากันนะครับถ้าเกิดยกกำลังสองนะครับยกกำลังสอง มันก็จะต้องเท่ากันนะอันนี้ยกกำลังสองก็จะต้องเท่ากับ UB sin เซตา B ยกกำลังสองนะครับแสดงว่า2พจน์เนี้ยตัวนี้กับตัวเนี้ยพจน์นี้กับพจน์นี้มันเท่ากันลบกันก็จะต้องเป็น0นะครับลบกันเป็น0เพราะอะไรเพราะ UB sin เซตา B มันเท่ากับ UA sin เซตา A เท่ากันตั้งแต่ตอนที่เราทำตั้งแต่ตอนแรกละเห็นไหมเรารู้ว่ามันเท่ากันนะครับมันเท่ากันลบกันก็เป็น0นะแสดงว่าอันนี้ก็หักล้างกันหมดกลายเป็น0ที่เหลือก็จะได้ว่านะครับจะได้ว่า UB กำลังสองมากกว่า UA กำลังสองนะครับ U เป็นขนาดของความเร็วนะครับเป็นขนาดของความเร็วเริ่มต้นก็มีค่าเป็นบวกเสมอเพราะฉะนั้นอสมการนี้ก็ แก้ได้ง่ายๆไม่ต้องย้ายมาแยกวงเล็บนะแก้ได้ง่ายๆเลยว่า UB สรุปได้เลยว่า UB จะต้องมากกว่า UA นะครับ UB กำลังสอง มากกว่า UB กำลังสอง U เป็นบวกทั้งคู่ก็แสดงว่า UB ต้องมากกว่า UA นะครับอันนี้ก็ได้อีกข้อสรุปหนึ่ง นะเพราะฉะนั้น คำตอบที่ถูกต้องก็คือ UB นะครับ UB ต้องมากกว่า UA นะครับ UB ต้องมากกว่าปาก R เนี่ยต้องหันไปด้าน B นะครับ ก็ตอบข้อที่1นะครับ UB มากกว่า UA แล้วก็ตกถึงพื้นพร้อมกันโอเคข้อนี้สับสนขัดซับซ้อนมากนะครับวันนี้ให้วิเคราะห์อาจจะยาวนิดนึงนะครับพิสูจน์ให้ดูละเอียดยิบเลยนะครับ ใครตามทัน ก็ดีไปใครตามไม่ทันก็ติดต่อคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือสอบถามได้นะครับในทางแฟนเพจก็ได้